เชฟครับอาหารที่สั่งได้หรือยังครับ
รู้แล้วรอแป๊บหนึ่ง ไงไม่นานหลวมตัวมาทำสเต็กเป็นเลยดูสิเป็นเชฟเลยเนี่ย อันนี้ลูกค้าโต๊ะหนึ่งอันนี้ลูกค้าโต๊ะสองอันนี้โต๊ะสามเป็นของเจ้าหัวยุ่ง ของเจ้าหัวยุ่งสินะ <laughs> ให้ชุบไปด้วยช็อกโกแลตเลย ตอนนี้เกลือหมดกระปุกให้เค็มปีไปเลยแล้วก็ใส่น้ำโค้กเข้าไปด้วยแล้วก็ผสมเค้กเข้าไปด้วย ทั้งเค้กทั้งไอติมทั้งซอสใส่ให้หมดเลยให้กินไม่ได้ไปเลย <laughs> ขอโทษที่ทำให้คอยนะครับคุณลูกค้า สเต็กหมูที่สั่งได้แล้วครับ
ว้าว ดูสีสันของมันสิเชฟ นี่ต้องเป็นสเต็กสีชมพูในตำนานแน่นอน
เหมือนลูกค้าจะเข้าใจอะไรผิดนะครับเนี่ย
กินแล้วนะครับ งำ
<laughs> เราใส่ทุกอย่างไปซะขนาดนั้นรับรองว่าอ้วกพุงแน่นอน <laughs>
อันนี้มันอะไรกันเนี่ย
เป็นไงล่ะจะหัวยุ่งสมน้ำหน้าอ้วกพุงเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ยกสดเลยอย่างนั้นล่ะ
ย่า
นี่กินถาดกันไปด้วยละนี่ไงเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยครับเชฟไม่เคยกินสเต็กอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
เป็นสเต็กหมูสีชมพูสุดอร่อยล่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยเชฟผมจะกินอีกจังเลยอ่ะทำให้ผมอีกจานได้ไหม
สเต็กชมพูแห่งโลกอนาคตได้แล้วครับลูกค้า
ว้าวสุดยอดเลยนี่ล่ะรูปร่างที่เหมือนอุนจีสีชมพูที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้หากินที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ไอ้นี่น่าจะเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลย
ว้าวนี่มันสเต็กสีชมพูแห่งโลกอนาคตนี่นาโอ้สวัสดีคล็อกแมนพอดีว่าเราเพิ่งกลับมาจากโลกอนาคตนะ และสเต็กสีชมพูนี่ก็เป็นที่นิยมสุดๆไปเลยล่ะ
เนี่ยมันจะไปกันใหญ่แล้วไหมเนี่ย เราก็แค่ทำมั่วๆเองไม่ใช่ล่ะ ที่พูดเป็นความจริงเหรอคล็อกแมน
โอ้จริงแท้แน่นอนปรสิตคุงที่โลกอนาคตนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่ว่ามันเป็นของที่ขายดีเอามากๆเลยแหละ เราลองไปโลกอนาคตกันดูไหมครับเชฟ
เลิกเรียกเชฟได้แล้ว โอเคไปแล้วสิคุณก็อยากรู้เหมือนกันว่าโลกอนาคตมันเพี้ยนจนกินสเต็กมั่วๆแบบนี้กันไม่ได้ยังไง
สรุปนี่นายทำมั่วเลย
ไม่ได้มั่วนะมันเป็นสูตรพิเศษของทางปรสิตคุงนะ
แหมจอดยานซะตรงล็อกเลยนะปรสิตคุง
ไงมันก็ต้องตรงล็อกหน่อยสิ ปรสิตจะต้องรู้ให้ได้เลยว่าโลกอนาคตก็ฮิตสเต็กแบบนี้จริงๆนั่นแหละ
จะไปที่ไหนดีครับ
ไปโลกอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้ากัน
ไปโลกอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้ากั น รับทราบครับผม20 ปีข้างหน้านะครับ เย
เย้
้
ทำไมเราต้องเย่ก่อนวัดตลอดเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยนี่นะ
มัน20 ปีเองนะปรสิตคุง
นะเหมือนเดิมทุกอย่างกับทางร้านอาหารเลยแฮะ นะ หลบแล้วจะหัวโยงไง
มีอะไรอย่างนั้นเหรอปรสิตคุงวิ่งหน้าตั้งเชียวแล้วทำไมเราต้องหลบด้วยล่ะ
จะไม่หลบได้ยังไงเรา
อย่า นั่นมัน ตัวเราใน20 ปีข้างหน้า โอ้ยเป็นผู้จัดการร้านเนี่ยเหนื่อยจังเลยฮะ ลูกค้าก็เข้าร้านไม่หยุดเลยฮะเนี่ยโอ้จะเยอะอะไรนักหนาขอพักสักบ้างได้ไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นตัวฉันในอนาคตเหรอเนี่ยทำไมดู smart สุดๆไปเลยล่ะโอ้โหหล่อเท่
แม้จะมีอะไรแตกต่างเลยก็แค่ผมสั้นลงเฉยๆหรอก
เอาล่ะวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าเรากลับไปหาคุณลุงดีกว่านะ คุณลุงอย่างนั้นเหรอ20 ปีคุณลุงยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
โอ้โหนั่นปากแล้วนะ
อะ นี่มัน
แต่สวยแล้วเจ้าหัวยุงฉันลืมเก็บยาหลังจากความมาซะได้
งานนี้ต้องรู้แน่ๆเลยว่าเราแอบดูอยู่ตรงนี้นะ เจ้าปรสิตคุงเนี่ยจอดยังไม่เป็นที่อีกแล้วสินะเนี่ยเย้ เอาเถอะนะยังไงก็เรื่องปกติอยู่แล้วล่ะนะรีบกลับไปหาคุณลุงดีกว่า เศร้าใจแท้20 ปีต่อมายังขับรถคันเดิมอยู่อีกแล้วเนี่ยทั้งที่ก่อนหน้าเราเปลี่ยนรถออกบ่อยแท้ๆเลย
รีบตามไปสิ
ตามไปทำไมอ่ะ
นายไม่อยากเห็นคุณลุงในอนาคตที่20 ปีอย่างนั้นแหละ
อ่ะจริงด้วย งั้นรออะไรอยู่เรารีบไปแล้ว ว้าวสุดยอดอนาคตนี่เราเปลี่ยนที่อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
จริงด้วยแฮะ ใหญ่ไม่เล่มทำไปเลย
กลับมาแล้วครับคุณลุง
โอ้กลับมาแล้วเลย กลับเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
แกโคตรโค
แกโคตรโค
ตร
ตร หนักกระสมแล้วนะที่ผ่านมา20 ปีเนี่ย
ได้เห็นคุณลุงตอนแก่เลยอะ
นี่สองคนข้างหลังนะออกมาได้แล้วมั้ง
เขาพูดถึงเราหรือเปล่าน่ะ
มาไม่น่าจะใช่นะ ไม่ต้องหลบหรอกหน้าเราเห็นตั้งแต่ที่ร้านอาหารแล้วล่ะ ตัวฉันเมื่อ20 ปีก่อนอย่าเฮ้ย ก็คิดไว้แล้วนะว่ายานอะไรมาจอดอยู่ตรงหน้าร้านน่ะ แล้วนายรู้ได้ยังไงว่าเป็นยานของพวกเราน่ะก็วันนี้จะปรสิตมันไม่ได้เอายานไปนะสิ
เย้เจ้าหัวโยง
พูดถึงก็มาเลย
น้อยเนี่ยจะกลับก็ไม่เรียกปรสิตคุงเลยนะไปอยู่ร้านคนเดียวเฉยเลย ไม่ได้โตขึ้นสักนิดเลยอย่างนั้นแหละ
ใช่จะบอกว่าปรสิตคุงร่างนี้คือร่างโตเต็มวัยแล้วแหละตัวเท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนี่นา
น้อยนะเจ้าหัวอยู่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปแกก็ยังกวนเหมือนเดิม จะทะเลาะกันเหมือนเดิมแล้วนะเนี่ยพวกเรา
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เยอะ
นั่นมันเจ้าแอสโซสุดโหดนี่หว่า
ผมมาอีกแล้วเหรอเนี่ยเจ้านี่
น่าเบื่อชะมัดเลย
หมายความว่ายังไงกันเนี่ยพวกนายไม่กลัวอะไรอย่างนั้นเหรอแอสโทตัวนี้ผมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะนะ อีกอย่างหนึ่งที่พวกนายสองคนอาจจะยังไม่รู้คือ Cameraman ใน 20 ปีให้หลังน่ะแข็งแกร่งสุดๆไปเลย
ทำไม่ได้แม้ 20 ปีให้หลังอย่างนั้นเหรอ
Cameraman 20 ปีให้หลังอย่างนั้นเหรอ สุดยอดเท่สุดๆไปเลยนี่นะ
จริงด้วย
ง่าว่าแล้วว่าพวกนายต้องตกใจ
พระราชินีจนเบื่อแล้วเนี่ย
หายตัวไปแล้วเรื่องปกติน่าจะได้ไม่สร้างความเสียหายในตัวเมืองยังไงล่ะป้าพวกเราก็ตามไปดูกันเถอะ
ทำไมไม่ใช้การพระราชินีวาไปล่ะฮะ
ก็ยานนายมันนั่งได้แค่สองคนนี่นะขึ้นอัดแน่นเป็นปลากระป๋องในยานของนายแล้วก็อึดอัดกันพอดี แหมว่ามาสู้กันที่สวยซะด้วยนะ สู้กันนะไททัน Cameraman แห่งโลกอนาคตใน 20 ปี เมื่อกี้มันอะไรนะเป็นการปล่อยภาพโฮโลแกรมให้คู่ต่อสู้เข้าใจผิดว่ายิงโดนไปแล้วน่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วไม่โดนอะไรเลยต่างหาก อีกแล้วง่าเอาเป็นว่าพวกนายสองคนรอดูการต่อสู้ของจริงกันเลยดีกว่านะ สุดยอดเลยสามารถบินได้ด้วยโอ้โหแล้วดูแขนนั่นสิปรสิตคุง
สุดยอดเลยเปลี่ยนแขนได้ด้วย
ดูเดือดสุดๆไปเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะแขนที่เป็นปืนได้เนี่ยมันสุดยอดสุดๆไปเลย
ยังกับล็อกแมนแน่ เฮ้ยเขาไม่ลาแมนจะกูกับค้อนไม่ใช่เหรอหลังนี้ไม่มีค้อนแล้วอย่างนั้นเหรอ
คอยดูต่อไปแล้วกันนะปรสิตคุง
ขอโฮโลแกรม
คอนโฮโลแกรม ยิงอีกแล้วแยกร่างอีกต่างหาก แขนหนึ่งเป็นปืนแถมไม่พอยังถือค้อนโฮโลแกรม นี่มันเท่สุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ สร้างโฮโลแกรมเป็นร่างแยกอย่างนั้นเหรอ ที่ได้เห็นใสๆนะไม่ใช่ร่างแยกโฮโลแกรมหรอกนะหา แต่ตอนนี้ร่างที่ไม่ได้ล่องหนต่างหากคือร่างปลอม เป็นยังไงบ้างล่ะตัวฉันเมื่อ 20 ปีก่อน Cameraman ยุคนี้เท่สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ สุดยอดจริงๆนั่นแหละมีอาวุธครบครันในร่างเดียวเลยแถมไม่น่าเชื่อเลยว่าร้านนี้ยังอยู่ถึง 20 ปีเลยนะเนี่ยแล้วนี่เจ้าปรสิตคุงหายไปไหนแล้วเนี่ยทั้งคู่เลย อ๋อไหนๆนายก็มาจากในอดีตเมื่อ 20 ปีก่อนเราก็เลยจะเลี้ยงเมนูเด็ดที่ตอนนี้ใครๆก็ตามหากันนะ เมนูเด็ดอย่างนั้นเหรอ
มาแล้วครับสเต็กอุนจิ
นี่มันสเต็กที่ปรสิตคุงทำให้เรากินเมื่อเช้านี่นาใช่แล้วแหละตอนนี้ฮิตกันทั่วประเทศเลยล่ะ
ใช่แล้วไปแล้วที่ตั้งชื่อมันว่าสเต็กอุนจีล่ะ
งั้นกินแล้วนะครับ งำงำโอ้โหอร่อยเหมือนเดิมเลยอร่อยกว่าเดิมอีกมั้งเนี่ย
โอ้ยการจะทำมาแกงจากหัวยุงแท้ๆเลยนั่นอร่อยที่จะโลกอนาคตเลยอะ